ตำรวจหนองปรือชลบุรีเร่งล่าตัวสามหนุ่มชาวจีนควงปืนบุกปล้นบ้านหรูจับเพื่อนร่วมชาติมัดมือมัดเท้าขู่ฆ่าน้องสาวบังคับรีดเงินสิบล้านเหยื่อดิ้นหนีตายเอาชีวิตรอดอ้างน้องสาวถูกจับตัวตำรวจงงพบชื่อน้องสาวขึ้นเครื่องกลับจีนไปก่อนหน้านี้ เมื่อเวลาเที่ยงคืนห้าสิบแปดนาทีนาฬิกา ศูนย์จุดหนึ่งแปด กรกฎาคมร้อยตำรวจเอกดำฉลวยสำคัญยิ่งสอบสวนสภ.หนองปรือจังหวัดชลบุรีรับแจ้งเหตุปล้นทรัพย์ภายในบ้านนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เลขที่ ยี่สิบสี่ แปดสิบแปด หมู่ หก หมู่บ้านแห่งหนึ่งซอยลับแลตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบก่อนรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนสภ.หนองปรือสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวตำรวจสืบตรงที่เกิดเหตุเป็นหมู่บ้านหรูเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นเนื้อที่ประมาณ หกสิบแปดสิบ ตารางวาบริเวณหน้าบ้านพบชายชาวต่างชาติ เจ้าของบ้านยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบชื่อต่อมาคือนายเฉียนเป็งยี่อายุ สามสิบสี่ ปีสัญชาติจีนอยู่ในอาการตกใจกลัวที่ข้อมือและข้อเท้ามีร่องรอยการถูกพันธนาการด้วยสายพลาสติกรัดสายไฟสายเคเบิลไทภายในบ้านพบร่องรอยการถูกรื้อค้นทรัพย์สินทั้งชั้นล่างและชั้นสองภายในห้องโถงของบ้านพบสายพลาสติกรัดสายไฟสายเคเบิลไทตกอยู่เกลื่อนพื้นห้องครัวจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน เครื่องและแท็บเล็ต ไอแพด หนึ่งเครื่องได้หายไปอีกทั้งตนรู้สึกเป็นห่วงน้องสาวอย่างมากจึงอยากวอนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยติดตามพาน้องสาวกลับมาให้ได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจหลังลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมเก็บหลักฐานตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบจุดเกิดเหตุ เบื้องต้นเชื่อว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงจริงแต่ก็พบข้อพิรุธหลายอย่างเนื่องจากการตรวจสอบรายชื่อของน้องสาวที่ผู้เสียหายอ้างพบว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องลูกของพี่ชายพ่อผู้เสียหายที่ผู้เสียหายอ้างว่าเห็นกลุ่มคนร้ายลักพาตัวไป ปัจจุบันพบชื่อเดินทางออกนอกประเทศไทยไปเมื่อช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งของวันที่ สิบแปด กรกฎาคมแล้ว